ไม่เป็นไรแล้วครับเรียบร้อย
อ๋อไม่เป็นไรแล้วเนาะ ไปโรงพยาบาลไหมครับ
บาดเจ็บเล็กน้อย
อ๋อไม่ไปเนาะ พี่สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีชิระ85 33
วชิระ85 33ประเด็น
รถชนหรือล้มครับ รถชนหรือล้ม ล้มเอง
วชิระ85 33ประเด็น
เพิ่มเติมพร้อมตะบน010ว10สะพาน99เบื้องต้นบาดเจ็บชายหนึ่งรายล้มเองเปลี่ยน
สาววชิระ85 33กราสาสมัครว10ว40สะพาน99
ปวดขาไหม
ชนที่ราวิชอบบาดเจ็บอยู่ระหว่างการช่วยเหลือ
ปวดขาไหม ก็เดินปกติ
แกล้มเองเหรอครับ
ล้มเองครับลื่น
บ้านแกอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยเขาอยู่ตึกเดียวผมเนี่ย
อ๋อ
ตึกชมพูครับผม
ครับ ครับผม ตรีชิระ85 33
บางโพสุนทรรับแจ้งว่าลูกข่ายอยู่ระหว่างขอให้เปลี่ยนเดี๋ยวให้ลูกข่ายจะส่งให้ในราย800สวัสดีกรุงเทพครับวชิระ85 33มาสาระเหตุแจ้งได้
เพิ่มเติม บาดเจ็บชายหนึ่งรายไม่ประสงค์รอพอ ทำแผลจุดเกิดเหตุ ญาตินำกลับ02พร้อมเตาปูน010เลิกว10ที่เกิดเหตุเปลี่ยน
วชิระ85 33สาระเหตุ2 3ชอบครับ
บาดเจ็บชายหนึ่งรายไม่ไปรพญาตินำกลับ02พร้อมเตาปูน010เลิกว10ที่เกิดเหตุเปลี่ยน
ศูนย์สรีกรุงเทพทราบ ศูนย์สรีกรุงเทพรับแจ้งอาสาอาราเหตุวชิระ85 33กราสาสมัครยาปนะแต่เรื่องผู้ภัยตำรวจ010วชิระราชสิเจริญอยู่รายการเสด็จพระบาทจราสีร่วมรอชม